Rado คือหนึ่งในแบรนด์ high-end ที่ถือเป็นตัวเลือกที่ดี ด้วยราคาเริ่มต้นที่ไม่สูงเกินไป แต่ยังคงได้รับความหรูหราสมกับเป็นแบรนด์ระดับสูง มีจุดเด่นในด้านการนำวัสดุรูปแบบใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีเฉพาะมาประกอบ อย่างเช่นใน True Square Serai ที่เลือกใช้ไฮเทคเซรามิกเป็นวัสดุหลัก เพราะมีน้ำหนักเบาแต่ทนทานทั้งรอยขีดข่วนและแรงกระแทก ในแบบ Open Heart จะเลือกแสดงกลไกภายในเรือนนาฬิกา แฝงความหมายว่าเหมือนความรักที่ซื่อตรงและเปิดเผย เหมาะใช้เป็นของขวัญแต่งงานเป็นอย่างดี Tissot เป็นแบรนด์นาฬิกาดังของสวิตเซอร์แลนด์ โดยซีรีส์ Chrono เอ็กซ์ แอล ของแบรนด์มีจุดเด่นที่นอกเหนือจากการใช้ลานนาฬิกาแบบโครโนกราฟที่แม่นยำแล้วยังใช้ตัวเรือนขนาดใหญ่ถึง สี่สิบห้า มิลลิเมตร ตามชื่อรุ่น เอ็กซ์ แอล อีกด้วยด้วยความเป็นนาฬิกาควอตซ์โครโนกราฟจึงสามารถจับเวลาที่ความละเอียดเศษหนึ่งส่วนสิบวินาที และจับเวลาแบบ สามสิบ นาทีได้พร้อมกับการแสดงผลเวลา หกสิบ วินาทีที่ตำแหน่ง หก นาฬิกาและยังได้ราคาเปิดตัวที่หลักหมื่นบาทต้นๆ จึงคุ้มค่ากับคุณภาพระดับ Swiss made อย่างแน่นอน Apple Watch ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่เติมเต็มการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ดียิ่งขึ้น สะดวกสบายไปกับ Ecosystem ของ Apple มีฟังก์ชันการทำงานที่ครบครันรองรับการออกกำลังกายแทบทุกประเภทมีระบบนำทางกันน้ำลึกได้ ห้าสิบ เมตร ใช้งานเป็นส่วนเสริมของ iPhone ในการรับข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ปรับเปลี่ยนสไตล์สายรัดของนาฬิกาได้โดยง่ายและสะดวก รวมถึงหน้าจอที่ปรับได้มากกว่าซีรีส์ หก รวมถึงยังขยายหน้าจอให้สุดจนชนขอบเรือน เพิ่มพื้นที่ทำงานกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับซีรีส์ สาม Seiko นั้นก็เหมือนดั่งตำนานอีกแบรนด์ของโลกใบนี้จากญี่ปุ่น ที่มีหลากหลายคลาสและราคาซึ่งมีหลายรุ่นที่โด่งดังและจับต้องได้ และ PROSPEX Monster ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยการออกแบบที่มีพื้นฐานสำหรับการใส่ดำน้ำ จึงมีเอกลักษณ์และดูสวยงาม แต่ที่พิเศษไปอีกขึ้นคือรุ่นนี้เป็น Save the Ocean ที่เป็น Special Collection ที่ได้รับการออกแบบเพื่อสื่อถึงการอนุรักษ์ท้องทะเลที่เสียหายจากฝีมือมนุษย์ โดยยอดขายส่วนหนึ่งของทุกเรือนจะนำไปสมทบทุนวัดใจ Ocean Learning Center อีกด้วย แฮมิลตันเป็นแบรนด์นาฬิการะดับโลกที่มีชื่อเสียงในวงการนาฬิกาในด้านความแม่นยำ เป็นที่นิยมในการใช้งานระดับสูง และแม้แต่การใช้งานทั่วไปก็เช่นกัน พร้อมกับยังมีประวัติศาสตร์ของแบรนด์อย่างยาวนาน รวมถึง Field Watch ที่เป็นนาฬิกาสำหรับการใช้งานทางการทหาร โดย Hamilton Khaki Field Mechanical ถ่ายทอดความเป็น Field Watch อย่างเต็มที่ ปรับปรุงจากรุ่นที่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง พร้อมระบบ automatic ที่รองรับพลังงานสำรองที่ สี่สิบสอง ชั่วโมง และมั่นใจในความแม่นยำด้วยคำว่า Swiss Made นั่นเอง ปัญหาอย่างหนึ่งในวงการสมาร์ทวอชคือรูปทรงที่ดูเฉพาะทางเกินไป ซึ่ง Galaxy Watch สี่ Classic ก็แก้ปัญหานี้ได้เป็นอย่างดี ตัวเรือนเป็นสเตนเลสแบบนาฬิกาอนาล็อกทั่วไป แต่ผสานกับการที่ขอบเรือนสามารถใช้หมุนเพื่อเลือกเมนูนาฬิกาได้ พร้อมกับใช้หน้าจอ เอ เอ็ม โอ แอล อี ดี ที่ประกอบด้วยกระจกกอริลลาเครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Glass ดี เอ็กซ์ เสริมความทนทานได้เป็นอย่างดี มีฟังก์ชันการทำงานครบ เช่น การติดตามการนอนอย่างละเอียดการวิ่งออกกำลังกายทุกรูปแบบ พร้อมการทำงานผ่าน Wear โอ เอส ซึ่งใช้งานได้กับ Android ที่รองรับทุกรุ่นอีกด้วย แม้หลายคนจะคิดว่า Citizen เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้โดดเด่นเท่า Seiko แต่ความเป็นจริงแล้วแบรนด์นี้เองก็เป็นผู้นำในวงการอุตสาหกรรมนาฬิกาของญี่ปุ่นเช่นกัน นาฬิการุ่นนี้ถูกตั้งชื่อตามรอยรุ่นพี่ที่ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จากการทดลองนาฬิกากันน้ำที่มีชื่อรุ่นว่าพาราวเตอร์ซึ่งเป็นเหตุการณ์การทดสอบการกันน้ำของนาฬิกาโดยการนำไปแขวนกับทุ่นลอยกลางทะเลคุโรชิโอะด้วยความร่วมมือกับกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น ด้วยเหตุนี้นาฬิการุ่นนี้จึงได้ชื่อกุโรชิโอ หกสิบสี่ เพื่อรำลึกประวัติศาสตร์นั่นเอง กามินคือแบรนด์สมาร์ทวอทชชื่อดังระดับโลกจากสหรัฐอเมริกาที่มีผู้ใช้งานอยู่ทั่วโลก ซึ่งหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ Solar Instinct Series ที่มีจุดเด่นในด้านความอึดของแบตเตอรี่ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ วัน หรือสูงสุด เจ็ดสิบ ชั่วโมง ถ้าใช้งานร่วมกับการเปิดระบบ จี พี เอส แบบต่อเนื่องถึกกันน้ำได้มากถึง หนึ่งร้อย เมตร พร้อมความสามารถในการชาร์จไฟด้วยแสงอาทิตย์ ใช้งานได้ทุกสถานการณ์และทนทานเพราะผ่านการทดสอบมาตรฐาน แปดร้อยสิบ จี ของกองทัพสหรัฐอเมริกานั่นเอง Daniel Wellington เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมจากสวีเดน ในฐานะนาฬิกาแฟชั่นที่มีจุดเด่นในการออกแบบสไตล์มินิมอล น้อยแต่มากด้วยการออกแบบที่ให้มีแต่ส่วนที่สำคัญของนาฬิกา พร้อมกับการใช้สีสันของวัสดุเป็นตัวขับการออกแบบให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงคลาสสิกด้วยการเลือกใช้สายนาฬิกาแบบสายหนังพร้อมกับตัวนาฬิกาที่ใช้งานได้จริง ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับทนทานต่อน้ำฝนที่ระดับ สาม เอ ที เอ็ม และใช้ Japan Quartz Movement ที่มีชื่อเสียงเป็นหัวใจหลักของตัวเรือนนั่นเอง คาร์บอนคอกาดเป็นมาตรฐานและการออกแบบเพื่อความแข็งแกร่งทนทาน ปกป้องตั้งแต่แกนกลางของตัวเครื่อง G-Shock ด้วยคาร์บอนที่มีความแข็งแกร่งสูง ปกป้องตัวเครื่องได้เป็นอย่างดี สายนาฬิกาจากเรซินให้ความทนทานสูง พร้อมกับมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการจับเวลาได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือการแสดงเวลาต่างโซนเวลารองรับมากสูงสุดถึง สามสิบเอ็ด โซน พร้อมการคำนวณระบบเวลาออมแสงมีระบบนับเวลาถอยหลังนาฬิกาปลุกและไฟเลดสำหรับแสดงผลในที่มืดให้ด้วย
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด